จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจูดี้พาลุยเนาะจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้า มื้อนี้สิพามาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าจ้า พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดละโงกจุ่มหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยบังตาเพิ่นจังไดเนาะ จุ่มบักใหญ่พี่น้องพุ่นล่ะ จุ่มสวยๆเลยค่ะเว้ยตายฮะ แมงบง งามๆพี่น้อง ไปสุบหนึ่งแล้วจุ่มนี่ ไปจ้าพี่น้อง ใบตองกับพระท่านได้หาใจอยู่จ้า หาลอกเก็บดินเห็ดดินพี่น้อง ดอกงามงาม ไปแกง ทั้งนี้ฝนบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้องจูดี้ก็มาพ้อ ไข่เห็ดละโงกหมู่หนึ่งนะจ้าโอ้ย มันหัวก็ออกพี่น้อง ยังไข่น้อยๆอยู่กับมีจ้าก็เดี๋ยวแต่ไข่ใหญ่ๆล่ะไข่น้อยก็สิปกไว้จ้า หาใบตองมาปกไว้นะพี่น้อง ต้นเพิ่น อีกจุ่มนึงพี่น้อง จุ่มใหญ่อยู่จ้า โอ้ย มาเดี๋ยวจัง ปาดขานะพี่น้องนะ ไปจ้าตามต่อตามต่อพี่น้อง กำลังเป็นไข่นะพี่น้องอันนี้อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่บ่มีพวก ไปจ้าตามต่อพี่น้อง บานหมดแล้วพี่น้องเลยนี่ แต่ก็สิพอได้อยู่ดอก ไปซุป ไปซุปค่ะไปซุป มาเมื่อวานก็บ่เห็นพี่น้องเลย ดีดีครับดีแน่ ฮะได้ซุปแล้วบัดนี้ ซุปแล้วพี่น้อง เป็นไข่อยู่กับมีแต่พี่น้อง เอาอย่างเดียวค่ะ โอ้ไก่งามพี่น้อง โอเคแล้ว เก็บเห็ดดินเนาะพี่น้องจ้า โอ้งามงาม เห็ดปอฝนแตกว่ามันเอียงเอาเลย คือสีย่อยอย่างบ่ย่อยจากเทื่อพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ โอเคอยู่ โอ้ได้แกงละ เห็ดไข่ดอกหนึ่งค่ะบ่ดอกใหญ่ดอกพี่น้อง โอ้ยหอม กันว่าเห็ดไข่หรือหอมแล้วเนาะ อีกสองไข่ค่ะ ไข่บ่งามเลยพี่น้องแล้วก็ เติมกันนะแกงเติมกันนะพี่น้อง เห็ดดินจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ ได้เอาใบตองปกไว้พี่น้อง บานดูผู้เดียวเติมเครื่องอยู่พี่น้อง เงือดเงือดแบบเมื่อวานมาพอเห็นนี่นะ เอา ได้ซุปได้แกงเติมกันแล้ววะ เม็ดตัวก็ออกพี่น้องถีบแตกอยู่ตัวถีบจ้ะ แตกตะเปาะตะแปะ แตกจ้ะ ละงอก เออมันแล้วพี่น้องมานี่ เห็ดเผิ่งน้อยยังออกอยู่พี่น้อง ดอกงามป่อม เห็ดเผิ่งนี่แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ แล้วมันเห็ดเผิ่งขาวพุ่นแล้ว ไปจ้าตำ แดงน้ำหมากสองดอกพี่น้องโอ้ยอย่างงามเลย แข็งแดงสวยมาก ว้า จ้าพี่น้อง ก็ลอกโคกลอกปลามาได้โดนเติบแล้วล่ะจ้า นี่ก็เพิ่มจี8 โมงกว่าละ เฮาก็สิมาสรุปผลงานกันนะจ้ะพี่น้อง ก็พอได้แกงได้ซุปอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดทั่วไปนี่แหละ แล้วก็เห็ดละโงกจ้ะ แต่ว่า โอ้ งามพี่น้อง มีแต่จุ่มใหญ่ๆ จ้ะ จุ่มหนึ่งได้เป็นถ้วยแก้วพุ่นเลยพุ่นนี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ